เลขเด็ดเลขมงคล นักษัตรดวงดีที่สุดในเดือนเมษายน 2566 ดูดวงปีนักษัตรการเงิน การงาน ความรัก และเลขเด็ดสำหรับ 5 นักษัตรที่ดวงเด่นดวงพุ่งที่สุดในเดือนเมษายน 2566 ที่เรียกว่าเมื่อจับคู่เลขเด่นแล้ว สามารถนำไปเสี่ยงโชค หวยประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีจากเลขนี้ก็เป็นได้ ปีละกาสำหรับผู้หญิงจะเด่นกว่าผู้ชาย การงานช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมจะเด่นเป็นพิเศษ ด้านความรักจะเด่นเดือนพฤษภาคมและเดือนสิงหาคม ใครที่โสดจะได้พบเจอกับความรักที่ดี การเงินเป็นปัญหานิดหน่อย แต่ไม่ได้แย่ ต้องบริหารการเงิน ไม่ค่อยเหลือเก็บ จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน และช่วงต้นปีหน้าก่อนตรุษจีนปี 2567 เลขที่ส่งพลังคือ 8 1 9 ปีชวด เด่นเรื่องงานราชการ ทหาร ตำรวจ การงานเด่น มีเกณฑ์ขยับขยาย เพราะมีดวงซาไทก้าวหน้า3ขั้น เดือนดีคือเมษายนและสิงหาคม 2 เดือนนี้จะมีข่าวดี อาจจะย้ายงานเปลี่ยนงาน จะสำเร็จ การเงิน เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา แต่มีลาภลอยแบบฟุกๆ ความรัก ปีนี้ชอบใครรักใคร เก็บคะแนนไปก่อน ปีหน้าค่อยเปิดเผย เลขเด่น 2 เลขของคู่ เป็นเลขที่ไม่เหงา 9 และ 6 ซึ่งล้วนเป็นเลขแห่งความราบรื่น ปีเถาะ ปีนี้มีดาวมงคลเยอะมาก เป็นปีที่ไท่สวยประทับศีรษะพอดี การงาน สิ่งที่เด่นที่สุด คือเรื่องการลงทุน ที่ดิน ต่างประเทศ ธุรกิจบริการ งานประจำจะเจอแรงกดดัน แต่มีช่องทางการเงิน ธุรกิจ หรืองานประจำ อาจจะได้เปลี่ยนงานในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม 3 เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ความรักถ้ามีคู่แล้วจะขยายครอบครัว มีบุตร การซื้อบ้านใหม่ เลขเด่น 4 มีความหมายถึงการค้า 1 มีหนทางค้าขายเป็นที่หนึ่ง ปีมะเมีย ระวังกล้ามเนื้อ กระดูก การเดินอาหาร การงานมีดาวสำคัญคือดาวเทพโภคา ใครที่ทำด้านอาหารเครื่องดื่ม เฮงยืนหนึ่ง รุ่งเรืองมาก เกี่ยวกับธุรกิจอาหาร ไม่ว่าลงทุนหรืองานประจำ แต่ต้องระวังเรื่องเครื่องจักรและลูกน้อง อาจจะทำให้ปวดหัวได้ การเงินได้มาแบบได้มาจ่ายไป เป็นปีที่ซื้อของสำคัญเข้าบ้าน เช่น ได้บ้าน ได้รถ มีเงินก้อนแรก เลขเด่น 3 เลขสู้มีมานะ 6 และ 9 มีความรักในตัวเองและคนอื่นทำให้สำเร็จ ปีมะโรง ความรักมีเสน่ห์ ใช้ชีวิตได้เต็มเหนี่ยว การงาน ระวังคนคอยจับผิด เตรียมตัวทำงานให้พร้อม คุณควรระวังเรื่องงานเป็นที่สุด เลขเด่น 5 เป็นเลขของดาวพฤหัส ทำให้ประสบความสำเร็จ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และเติมเลข 9 ไปด้วย